ภารกิจแรกทำอะไรครับ
ภารกิจแรกวันนี้เราจะพายเรือล่องเรือลอดถ้ำนะครับ
ครับผมและภารกิจที่สองครับ
ภารกิจที่สองเดี๋ยวเรากลับมาจากถ้ำแล้วก็จะไปถ่ายกันที่น้ำตกต่อครับ
ครับ อ๋อโอเคครับผมนะฮะเดี๋ยวดูเป็นภารกิจไปนี่เด็กพร้อมมากครับผมเริ่มวุ่นวายแล้วครับที่นี่
ไม่ไหว
เออ
ว่าไม่ใช่ภารกิจภาระลุง
เออ
นะครับนี่คือการผจญภัยของเรานะครับวันนี้
อ่านี่คือการ เอออัน
นี่คือการผจญภัยของเรานะครับวันนี้
ยนภัยนะครับ เป็นเรือแล้วก็ไปกันต่อ หลังจากที่หลายเทคมากนะครับกล้องผมแม่งก็ไม่รู้เป็นไรนะครับแปลกนะครับเหมือนเจอสิ่งลี้ลับอะไรบางอย่างไม่ใช่นะเออหรือว่าหรือว่าเขาไม่อยากให้น้องออกกล้องหรือเปล่าไม่แน่ใจจริงๆกล้องสองตัวสามตัวแม่งช็อตแม่ง error หมดเลยอ่ะนะครับเอออ่ะแนะนำตัวหน่อยครับน้อง
สวัสดีครับผมนายรัฐภูมิทองอรุณครับ
ครับผมนะครับน้องเขาก็ดูแลอยู่ที่นี่นะครับก็เป็นดูแลความเรียบร้อยใช่ไหมครับ
ครับ
ปกตินักท่องเที่ยวเยอะไหม
เยอะครับช่วงเสาร์อาทิตย์ครับ
จะ เสาร์อาทิตย์จะเป็นช่วงไหนครับ
อ่าช่วงประมาณบ่ายๆครับ
อ๋อร้อนๆเลยนะเสาร์อาทิตย์นะโอ้ส่วนใหญ่เราก็มานี่ที่พวกกางเต็นท์นี่ส่วนใหญ่จะเป็น
ร้อนๆครับ พวกที่
แนวไหน
อ่าแนวฝรั่งครับ
ฝรั่งเลยครับ
ครับ
ฝรั่งมันชอบเข้ามาดูสวนยางอะไรเงี้ยนะเอ้ยเจ๋งว่ะแล้วก็คนไทยมีไหม
ครับ มีครับคนไทย
วัยลงวัยรุ่นเงี้ยนะ
มีครับ
เออผมดูไงผมดูรีวิวแล้วผมก็เลยตามมาครับเออแต่ว่าสถานที่จริงโอ้โหน่าเล่นน้ำมาก เออนะครับจริงๆสุดยอดแล้วน้องดูแลหมดนะครับเล่นน้ำฟรี
ครับ
เล่นน้ำฟรีนะครับที่น้องคุยกับผมแล้วก็มีเสียค่าเรือแค่
ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาทนะครับเล่นได้ทั้งวันเล่นจนไข่เปื่อยว่าง่ายๆยังมีส่วนของโซนอาหารด้วยนะครับที่นี่ก็จะมีอาหารให้รับประทาน
เล่นได้ทั้งวันครับ ครับ
นะครับใครมากางเต็นท์ที่นี่ดึกๆสั่งข้าวได้ตลอด
สั่งได้ครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงอะครับ
อ่าปิดประมาณหนึ่งทุ่มครับ
อ๋อนึกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับโอ้โหพวกงั้นพวกขี้เหล้านี่ตายเลยนะ
เล่าเล่าได้ครับผมเฝ้าทุกคืนครับ
พวกขี้เมา อ๋อได้นะครับเออเออเออเดี๋ยวหลังเดี๋ยวพักพวกผมมานะครับเดี๋ยวผมจะพามากางเต็นท์ที่นี่นะครับมองเห็นสถานที่บรรยากาศแล้วโอ้โหแน่นอนครับน่าพามาโอเคขอบคุณมากน้องครับโอ้โหขอบคุณมากเดี๋ยวพี่ขอพักผ่อนส่วนตัวนะโอเคครับน้องขอบคุณมากยินดีได้ครับน้องขอบคุณครับขอบคุณครับอ่าต้องบอกไว้ก่อนว่ารอบที่แล้วผมมาแล้วนะครับเออกะจะมาถ่ายเขาเรียกว่าลง
ครับ เต็มเต็มที่ครับพี่ครับ
TikTok ธรรมดานะครับและที่สำคัญครับมันไม่ไกลจากบ้านผมนะครับผมก็เลยพาลูกมานะครับหลังจากลงรถมา เนี่ยสั่งกับข้าวรอแดกนะครับเดี๋ยวกินกันก่อนแล้วเดี๋ยวไปคุยกับลุง นะครับเออว่ายังไงแล้วเดี๋ยวเราจะพาไป ทำกิจกรรมทุกอย่างทั้งหมดที่มีที่นี่เลยนะครับผมรวมถึงผมจองห้องพักไปแล้วสองคืน นะครับ อี พี นี้จัดเต็มแน่นอนนะครับสนับสนุนชุมชนแบบนี้นะครับถ้าใคร ที่ไหนมีชุมชนเกาะกลุ่มกันทำเป็นที่เที่ยวหรือทำขนมทำของกิน อนุรักษ์อะไรก็ตามนะครับนะครับติดต่อได้นะติดต่อผมมานะครับผมอยากจะไปศึกษาด้วยแล้วก็อยากจะไปถ่ายคลิปอยากจะไปถ่ายทอดให้ผู้ชมได้รับชมกันด้วยนะครับในช่องฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวรออาหารก่อนเดี๋ยวอาหารมาแล้วเดี๋ยวไปสัมภาษณ์คุณลุงกัน Let's go ผมบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับผมคุณลุงนี้ต้องบอกก่อนว่าที่แรกผมมาแล้วรอบหนึ่งนะครับมาเมื่อเมื่อวันก่อนนะครับมาแล้วก็ได้มานั่งฟังลุงเขา นะครับผมอ๋อที่นี่มีกิจกรรมมากมายหลายอย่างเดี๋ยวให้คุณลุงเขาเป็นคนพูดดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง และในส่วนไหนทำไมอะไรยังไงบอกอธิบายทั้งหมดเลยนะครับผมอ่ะขออนุญาตครับคุณลุงชัยครับ
สวัสดีครับผมอ่าผมชื่อจุพีครับอ่ากำเนิดศึกษา อ่าเป็นผู้ที่ว่าที่เริ่มทำกันอยู่ตรงนี้นะครับอ่าก็มีนาคาเฟ่แล้วก็ อ่าตาเรือณสายน้ำครับอ่า ลงเรือหลอดถ้ำส่งจังหวัดนะครับผม
อ๋อ
อ่าความเป็นมาตรงนี้นะครับคือเราทำในจุดตรงนี้คือทำในส่วนในน้ำของอ่าหมู่บ้านน้ำตกครับ
หมู่บ้านน้ำตกนะครับ
อ่านะครับในน้ำของหมู่บ้านน้ำตกครับ อ่าเราทำมาตรงนี้เพื่อเป็นการโปรโมทและการอนุรักษ์หมู่บ้านนะครับเกี่ยวกับธรรมชาติ
ครับ
จะจัดเป็นกิจกรรมนะครับมันจะมีพายเรือลอดถ้ำชมธรรมชาติภายในถ้ำนะครับ
ครับ อืม
ตรงนี้เราก็ให้นักท่องเที่ยวก็ได้มาเห็นว่า
ครับ
มีสถานที่สำคัญครับที่มันสวยงามมากคือถ้ำ
อืม ครับ
น้ำรอดของตำบลน้ำตกนะครับ
อืม
จะมีเนี่ยมีน้องๆนะครับมีน้องๆนักเรียนที่ป้าก็มารวมทำงาน
ครับ อืม
ในจุดตรงนี้ ให้น้องๆก็ได้มีรายได้ช่วยเหลือกับครอบครัว
ครับ
สมมติว่านักท่องเที่ยวมาหนึ่งคนครับ
ครับ
ก็มาถามว่าปีลงเรือคนละเท่าไร
ครับผม
ผมก็ตอบได้ว่าสามร้อยห้าสิบ
ครับ
บางครั้งปีก็จะ ตอบกลับมาว่ามันแพงไปไหม
อ๋อครับหนึ่งคนสามร้อยห้าสิบบาทนะครับมี
อ่า ใช่อ่า
มีเขาเรียกว่ามีคำถามกลับไปบ้านกลับไปในหัวว่าหุยมันแพงเลยไหมทำไมถึงแพงเดี๋ยวคุณลุงจะเล่าให้ฟังครับผม
อ่า ใช่ ได้ครับอ่า อ่าตามว่าแพงไปไหมกับสามร้อยห้าสิบอ่าสามร้อยห้าสิบตรงนี้นะครับคือผมจะจัดสรรให้กับน้องๆที่ก็มาทำงานตรงนี้ อ่าไปส่งรอย
ครับ
อ่า พอส่งรอยปั๊บนะครับอ่าเพราะว่าเราป้านักท่องเที่ยวลงรถตั้มไปแล้วเราจะต้องป้ารถไปรับกลับมาครับไปกลับก็ประมาณยี่สิบสี่กิโล
ครับ ครับ อ๋อ ครับโอ้ไปครับ
อ่า คนขับรถอีกหนึ่งร้อย
ครับ
อ่ามันก็ตามเป็นสามร้อยครับอย่างเหลืออีกห้าสิบบาท
อ๋อครับ
อ่าห้าสิบบาทในตรงนี้
ครับ
คือถามว่าบางครั้งเราคุมกับการเราทำงานไหม
ครับ ครับ
อ่ามันไม่คุม
ครับ
แต่ที่เราทำอยู่ตรงนี้เราทำเพื่อชุมชนของเราครับเพื่อให้น้องๆอ่าที่ก็ได้มาทำงานในจุดตรงนี้ก็ได้มีรายได้เสริม อ่าสโลแกนของตำบลน้ำตกอ่าเที่ยวน้ำตก อ่าชมกวางป่า
ครับ
ป่าหลวดตั้มอ่ายำกวนยิ้ว
ครับ
อ่านี่คือสโลแกนของตำบลน้ำตกการท่องเที่ยวของหมู่บ้านน้ำตกนะครับแต่ถามว่านักท่องเที่ยวมา
อืม เออ
ก็ถามว่าพี่หนูจะได้เห็นกวางไหม
ครับ อืม
ผมก็ตอบได้เต็มปากครับว่าไม่ได้เจอ
ครับ อ๋อ
เพราะว่าที่ไม่ได้เจอในตรงนี้คำว่ากวางป่าก็ก็คือสัตว์ป่าสัตว์ธรรมชาติ
ครับ ครับ อ่าครับอืม
อ่า นั่นแหละ ผมถึงต้องการผลักดันโครงการที่ว่าเราจะทำอ่าโปงเตรียมเพื่อให้เขาได้ลงมากิน อ่าทำเป็นมีตีอาหารการกินตีอุดมสมบูรณ์ของเขามีแปลงหญ้ามีโปงเตรียมแล้วเราจะทำเป็น
อืม อืม
อ่าข้อดูกวางกับ
ครับ
อ่าแต่ว่าตอนนี้นะครับก็คือคือชาวบ้านนะครับชาวบ้านเราไม่มีทุนในจุดตรงนั้น
อ๋อ
อ่าถ้าว่าถ้าว่าผมอยากมีหน่วยงานไงไหนก็ได้
ครับ
อ่าที่จะช่วยเข้ามาช่วยเหลือ
ครับ
ในเรื่องของการท่องเที่ยวของตำบลน้ำตกอ่าช่วยเหลือในเรื่องนี้
ครับผม อืมอืม
อ่าผมหวังว่าคงจะมีสักหน่วยงานหนึ่งที่ฐานเล็งเห็นความสำคัญของตำบลน้ำตกนะครับภาครัฐใช่ไหมฐานก็ได้เข้ามาดูแล
อ๋อ ครับ อืม
ฐานก็เลยบอกว่าทำไม อ่าตำบลน้ำตกเราไม่เปิดการท่องเที่ยว แต่ถามว่าเปิดการท่องเที่ยวในจุดตรงนี้ครับคือความเป็นมาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
ครับ
ฐานมาถามว่าตำบลน้ำตกมีทรัพยากรมากมายอ่าตอนนี้มีเงินลอยอยู่กลางอากาศเต็มหมด อ่าทำไมคุณไม่รีบไขว่กว่า
อืม ครับ
ผมก็เลยตามย้อนกลับไปว่าท่านครับ อ่าคำถามของท่านที่ท่านบอกว่าอ่ามีเงินลอยอยู่เยอะเต็มไปหมด
ครับ
มันคืออะไรคือธรรมชาติ
อ๋อ
ธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ของตำบลน้ำตก อ่า
โอ้โห
ไม่ว่าจะเป็นป่าไม้กับ
ครับ
อ่าลำธาร
ครับ
อ่าและก็ชาวบ้าน
ครับ
ที่ว่าเรารวมกันปกป้องตรงนี้อนุรักษ์จนได้เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับ
ครับท่านก็มาแล้วครับท่านก็อยู่กับเราตรงนี้แล้วนะครับขออนุญาตนะครับกล่าวคำว่าสวัสดีก่อนนะครับท่านนี่
ครับ อ่าขออนุญาตแนะนำนะครับขออนุญาตแนะนำอ่านี่คืออ่าท่านวีรพงศ์บุตรสิมานะครับอ่าท่านเป็นนักพัฒนาชุมชน
อ่าให้ลุงแนะนำครับ ครับ
ของตำบลน้ำตก
อ๋อ
อ่า คนนี้อีกคนหนึ่งนะครับที่มีความมีบทบาทสำคัญต่อหมู่บ้านของเรา
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ผมสังเกตนะครับสังเกตอย่างหนึ่งเวลาลุงแกพูดถึงสิ่งที่ท่านมอบให้กับชุมชนนี้แกจะรู้สึกว่าแกจะแบบ
เสียงสั่น
ตื้นตัน
ตื้นตันผมรู้ผมรับรู้ได้เลยว่าลุงแกตื้นตันจริงๆนะครับก็ขอบคุณ
คลอ <chuckles>
ท่านจริงครับโอ้โหสุดยอดครับอ่ะขออนุญาตลุงพูดต่อเลยครับ
ครับ แล้วก็เนี่ยนะครับเมื่อเรามีท่านมาช่วยสนับสนุนทั้งความคิดทั้งด้านต่างๆไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะครับ
ครับ อืม
อ่าเราก็สามารถที่จะพัฒนามาเป็นการท่องเที่ยวของหมู่บ้านน้ำตก
ครับ
อ่าเมื่อเรามาถึงมาถึงจุดตรงนี้ได้
ครับ
ก็ขอขอขอบพระคุณนะครับอ่าทุกหน่วยงานที่เข้ามามีส่วนร่วมผลักดัน
ครับ อืม ครับผม
ให้ตำบลน้ำตกของเราเป็นที่รู้จัก
งั้นขออนุญาตสอบถามท่านนิดนึงครับเป็นมาเป็นไปยังไงครับท่านถึงได้มา เป็นที่สถานที่ท่องเที่ยวอย่างนี้ครับ
ก็จริงๆแล้วของตำบลน้ำตกมันสภาพภูมิประเทศมันก็เหมาะกับตัวในเรื่องของการท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าในตอนแรกเลยชาวบ้านเขาก็อาจจะไม่ได้คิดในเรื่องที่จะโปรโมทหรือว่าในเรื่องที่จะส่งเสริมให้เป็นเป็นแหล่งท่องเที่ยว
อืม ครับผม อ๋อ
เพราะชาวบ้านเขาก็เห็นเป็นเป็นเป็นเรื่องธรรมดาเขาชินกันมาตั้งแต่
ครับผม
มันเป็นธรรมชาติของเขาตั้งแต่เกิดมาก็เขาเจอ
เกิดแล้ว อืมเป็นธรรมชาติเขาก็อาจจะ
เออ
แล้ว
อยู่มาก็เฉยๆแต่ทีนี้เนี่ยพอ ถ้าเป็นคนจากข้างนอกเข้ามาอ่าเขาก็จะเขาเขาเขาก็จะไม่ไม่เขาจะไม่รู้สึกเหมือนเหมือนชาวบ้านนะนะเขาจะเห็นเขาจะเห็นความแตกต่างเขาจะรู้ว่าตรงเนี้ยมันเป็นของดีแล้วก็เนี่ยชาวบ้านเขาเริ่มเห็นความสำคัญ
ครับ อืม อ่า อืม
นะครับในเรื่องของการการท่องเที่ยวเขาก็เริ่มรู้ว่า
อืม
ทรัพยากรที่เขามีเนี่ยมันสามารถที่จะเอามาสร้างเป็นรายได้ได้
อืมครับ
นะครับก็ก็คือจริงๆก็ต้องต้องอันนี้ให้ความสำคัญให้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 เครดิตกับทางชาวบ้านเลยเพราะว่าถ้าหน่วยราชการส่งเสริมเนี่ยส่วนมากก็มันก็ถ้าชาวบ้านเขาไม่สนใจไม่เอาด้วยเนี่ยมันก็ไปไม่รอดอยู่แล้ว
ครับ นี่สภาพนะครับเข้าไปครับถ้าเราอยู่ในห้องเราก็จะเห็นมุมประมาณนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวผม อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตผมขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อผ้าแปลงโฉมก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ชาร์จแบตกล้องด้วยแบตกล้องหมดแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวจะพาไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำในขณะที่ที่เขาเรียกว่า อ่า ไปเล่นน้ำในขณะที่ ฝนตกในเนี่ยครับเดี๋ยวไปพายเรือคายักเล่นน้ำกันแล้วไปดูปลาเขาบอกมีปลาคาร์ฟมีหลายปลาเพราะว่าชุมชนก็อนุรักษ์ปลาด้วยไงคืนนี้เขาบอกเดี๋ยวจะทำไวน์ นี่ของตำบลน้ำตกให้ทานไวน์ของที่นี่ไวน์ของที่นี่รวมกลุ่มกันทำเองจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะไปชิมนะครับคืนนี้อ่าเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนชุดเล่นน้ำก่อน Let's go เดี๋ยวพาไปเองเหรอ เอาละครับเออเราซ้อมวอร์มไว้ก่อนวอร์มไว้สำหรับพรุ่งนี้นะโอเคเปล่า ครับ พาไป อยู่กับดีเจภูมิ ตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่ซึ่งเป็นทางลุ่ม ของประเทศเม็กซิโก โอ้สุดยอดมากเลย ผมจะอยู่โดดเดี่ยว โดยที่ขาดพลังงานแบบนี้ไม่ได้ ซึ่งฝนก็ตกลงมาให้ผมนี่ค่อนข้างที่จะรู้สึก หนาวมาก โอ้สุดยอดมากแม่สาวน้อย อยู่กับผมแบเกล เราจะไปล่องอีกล่องเรือกัน
ไปครับ
เดี๋ยวขอให้ ตอนนี้อยู่กับผมอยู่กับพวกนักเขาเรียกว่าล่องเรือที่เก่งที่สุดในโลก ซึ่งเราจะล่องเรือพิสูจน์ความแกร่งหรือความแข็งแกร่งของ ของตัวเราเอง ทำตื่นแล้วนะครับนี่ เช้าวันใหม่ กูจะร้องเพลงทำไมวะ เดี๋ยว ขณะนี้ก็เป็นเวลา สิบโมง สิบหกนาทีแล้วนะครับผม นะครับเดี๋ยวเราจะไปทำ ภารกิจ ของ กิจกรรมที่นี่กันนะครับดูซิว่ามันจะมีภารกิจอะไรผมทำบ้างนะครับ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ เตรียมร่างกายให้พร้อมนะครับเมื่อคืนก็เมาหน่อย <laughs> เมื่อคืนก็เมาไปหน่อย นะครับนะนู่นเลย นะครับไปเจอเขาเรียกว่า ไวน์ไวน์ของที่นี่เขา นะครับ ก็ กินง่ายครับอร่อย แต่เมาดีครับ <laughs> มาแล้วไอ้นาย ใจเย็นลูก
เหมือนกรุ๊ปทัวร์จีนเลย
อืม อะไร วันพักผ่อน นะฮะวันพักผ่อนครอบครัวผมก็ประมาณนี้นะฮะ
ก็จะวุ่นวายประมาณนี้
นะ ก็จะวุ่นวายประมาณนี้แหละครับวันพักผ่อนของครอบครัวผม ให้ทั้งคลองนะพี่บอกให้ทั้งคลอง ให้ทั้งคลองเป็นไงโคตร วี พี ครับวันนี้ โอ้ยนี่ก็ไอแล้ว
คือร่องรอยที่ไม้ไปติดอยู่ตอนน้ำท่วมนะคะ เพราะว่าน้ำมันถึงเพดานข้างบนเลยเหรอะคะ อืม ไม่น่าเชื่อว่าเราอยู่ในถ้ำแบบนี้แล้วแบบว่าลมยังโกกเข้ามาได้นะ เออ
แล้วตอนนี้ก็อยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
จุดไฮไลท์
จุดไฮไลท์ของที่นี่เลยครับซึ่งสวยมากนะครับทั้งหินหยดหินย้อยหินชะม้อยหินชะแมวไม่ใช่
เพราะว่าเหมือนแบบนางแบบเขาจะมาถ่ายเยอะเพราะแสงมันจะลงเป็นป่องเลย
ใช่แสงมันจะลงสวยงามมากนะครับดูดิ เออนะครับ ที่คนมาถ่ายรูปเยอะว่าเพราะมันสวยนะครับผมนะฮะคนที่ถ่ายรูปดิดูมองมุมนั้นครับคุณผู้ชม เจ๊เคสวยงามจัด
ช่วงเมษา ช่วงเมษาเดี๋ยวก็จะถ้ามีโอกาส เดี๋ยวผมจะพามาเก็บภาพอีกครั้งหนึ่ง
อืมเพราะแสงมันจะสวยกว่านี้ใช่ไหมคะ
อ่า คือตรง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 ที่พี่ตั้มนอนถ่ายรูปในเรือ อ่าตรงนั้นคือเราไม่ต้องใช้ไฟอะไรทั้งนั้นอ่ามันจะมีแสงสีทองสะท้อนลงมาทั้งถ้ำเลย สวยงามมาก
ถ้ำวังพญาพิชัยสงครามนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ถ้ำวังพญาพิชัยสงครามนะครับอ่าคุณพี่ก็พามาที่นี่ครับมาเล่นน้ำบรรยากาศได้อยู่นะครับนี่ นี่ครับ <laughs> อ่าแล้วเดี๋ยวจะไปต่อไหนต่อที่ไหนครับ
ครับ ไป ไปเที่ยวน้ำตกทานทิพย์
อ๋ออันนี้คือมาที่แรกที่จะพามาที่ที่ถ้ำ
ครับผม
แล้วก็มาจุดนี้นะครับจุดต่อไปก็
น้ำตกตาลทิพย์น้ำตก
น้ำตกทานทิพย์นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อความสวยงามครับผมไป let's go เหงาไปหนึ่งครับซึมไปซึมไปหนึ่งครับ นอยไปอีกหนึ่งครับนี่นอยครับนี่คนนอยครับ
อันนี้ชักเพาะเขาเรียกว่าชักเพาะ
หิวไปอีกหนึ่งครับนี่หิวไปอีกหนึ่ง ไปเด้อครับ อันนู้นไม่มีเน็ตอย่าเครียดครับเครียดไปหนึ่งครับแฟนโทรติดต่อไม่ได้ครับ เอ๊ะแฟนไปอยู่ไหนหรือเปล่าวะเฮ้ อยู่ใครวะวะไม่รับโทรศัพท์เฮ้ เราโอ้ขณะนี้เราอยู่ที่น้ำตกฉะชาลาโอ้ทุกคนขอให้ทุกคนเรียมตัวตัวลง คุณลุงก็ได้พามาที่น้ำตกแล้วนะครับ
อุ๊ยขอบพระคุณครับพี่
ว้าว สวยงามมาก ยาฮู ยาฮู ว้าว ถึงแล้วครับผมนะฮะโหสวยงามจริงๆ Amazing มากๆครับดูครับโอ้โหคุณผู้ชม สุดยอดจริงๆครับนะฮะผมบอกเลยว่า กับการทริปออกทริป กับครอบครัวครั้งนี้เป็นอะไรที่สุดยอดมาก ดูครับเลยครับสวยไหมฮะ โอ้โหสวยจริงครับคุณผู้ชม เออ ดูภาพครับบรรยากาศ นี่คือน้ำตกหินโอ้โหหินมันใหญ่ โอ้ แต่ละก้อน ทุกอย่างเนี่ย ตรงนี้ด้านหน้าจะมีปลานะผมว่าตรงนี้นะ ดูไม้ใหญ่ดูน้ำตกโอ้ my god ยอด นี่ตอนนี้เรามาอยู่ใต้ ใต้อะไรครับพี่ ใต้โขดหินครับ ต่อไป